ได้ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
การร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ ELLE Fashion Week ค่ะ
โหการร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่แบบได้ร่วมงานกับทาง
ใช่
ELLE นะครับ ปีที่แล้วแบบเราได้ดูด้วย ใช่บอกเลยว่าแบบโชว์ดีทุกโชว์ ปีนี้ก็อย่างอย่างที่บอกว่าปีนี้ก็เป็นอีกสถานที่ที่แบบน่าสนใจมากๆ แล้วก็ติดแม่น้ำอะไรแบบนี้ก็คาดหวังคาดหวังครับ
ใช่
คาดหวังว่าจะชมหรือว่าจะเดิน
ใช่ คาดหวังว่าจะชม
ต้องรอดู
อ่า
อะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็พอ
อาอาจจะมีใช่ไหม
อาจจะมีหรือเปล่า
อ่า
ไม่แต่ว่าใดๆก็ขอบคุณทาง ELLE ด้วยครับขอบคุณทางแบบ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
คุณอาลีแล้วก็ทุกฝ่ายเลยที่ให้น้ำเก่งน้ำปิงมาร่วมงานเป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ ELLE สามารถผลักดันแฟชั่นให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยได้แบบว่าอย่างรูปธรรมเนาะเพราะว่าเราก็ภูมิใจในแบบว่าไทยดีไซเนอร์
ครับ อืมอืม ใช
ไทยแบรนด์อ่ยู่แล้ว แล้วการที่ผลักดันให้งานนี้เป็นงานแฟชั่นที่เป็นอีกไอคอนหนึ่งที่แบบจะทัดเทียมกับงานอื่นในในโลกคือเป็นอะไรที่พวกเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ใช่ อย่างที่รู้กันว่าแบบแฟชั่นไทยอ่ะก็ไม่ไม่แพ้แบบชาติอื่นเลยครับ อย่างอย่างดีไซเนอร์ไทยแต่ละท่านเราดูตามชุดได้ว่าแบบมันมันมันดีมากๆเลยอะไรอยากให้ทุกคนได้แบบมาดูแล้วก็มาสนับสนุนกัน
ครับ
แฟชั่นแบบไหนที่เก่งน้ำปิงชื่นชอบค่ะ
เอ่อปกติแล้วเก่งชอบแบบลุคที่แบบมันมีความเรียบฮะอย่างอย่างชุดวันนี้อะไรแบบนี้หรือว่าแบบจะเป็นแบบแจ็คเก็ตกับยีนอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่ามันสามารถแบบใส่ได้ทุกวัน
อืม อืมแล้วเวลาใส่ต้องปลดกระดุมเยอะๆไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ อาจจะต้องปลดเพราะว่าช่วงนี้ร้อน
วัน
เออ
ช่วงนี้แบบ
นี้ก็เลยมาในลุคของความเรียบร้อยนิดนึง
เออวันนี้ก็
เรียบร้อยแต่ข้างในก็แบบก็ยังซ่อนแบบ detail ไว้อยู่
อันนี้มากับผมไงถ้าเขาไปคนเดียว
ให้เขาปลดได้ไหมคะน้ำปิง
ได้อะมันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
แต่ว่า
เออ
เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าออกงานแฟชั่นก็เต็ม
อ่า
ครับ
ที่
แล้วน้ำปิงล่ะคะน้ำปิงชอบแบบไหน
น้ำปิงจริงๆชอบโอ้หลายหลากหลายสไตล์มากเลยครับ จริงๆชอบทั้งความเป็นแบรนด์ที่มีลูกเล่น มีแบบว่าสีสันอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นพวกแบบแบรนด์แบบยีนที่มาใน outfit ทั้งลุคที่เป็นแบบเดนิมอะไรเงี้ยก็ก็ชอบเหมือนกันครับจริงๆแบบชอบมาก
ครับ
อืม
อ่ะโอเคมาเรื่องซีรีส์บ้างค่ะกระแส
ซีรีส์เราเออ
ครับ
ซีรีส์เป็นยังไงบ้างคะทำเรตติ้งสูงสุดอีกแล้ว
อีพีล่าสุด เออ
คือมันไต่ระดับเรื่อยๆเลยล่ะ
โห
ๆอ๋อ week ล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ฮะ
่
เห็นไปเท่าไหร่แล้วนะไม่แน่ใจ
หนึ่งจุดหนึ่งสองใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นตัวเลขที่แบบตกใจมากๆเลยขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งฮะขอบคุณมากๆเลยก็
มากๆเลย
โหดีใจจนขนลุกอ่ะเรา
อืม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะที่แรกเก่งเก่งรู้สึกว่ามันมันขึ้นมาแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่ๆน่าจะแบบน่าจะ stable แล้วหมายถึงว่าเริ่มแบบเริ่มติดเริ่มดูกันแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่พอมัน new high อีกครั้งเนี่ยแปลว่ากระแสมันได้รับการบอกต่อ
อืม
มันมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยที่ใช่มันชื่นใจที่คนทำงานอย่างพวกเราอ่ะรวมถึงทีมงานดูมันดีทีมงานเขมจิราทุกคนแบบตั้งใจทำผลงานนี้มากๆแล้วมันมันได้รับการบอกต่อใช่
ก็ ก็จริงๆตอนแรกเราก็มีหลายความเห็นเนาะที่บอกว่าเฮ้ยเขมจิราเป็นแค่ซีรีส์กระแสเดี๋ยวก็คงแบบซาลงอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ด้วยตัวเลขแบบนี้มันก็ค่อนข้าง
การันตี
ทำให้เรามั่นใจว่ามันเป็นมันมันเป็นกระแสด้วยตัวเนื้องานมันที่มันที่มันดีที่มันน่าสนใจแล้วก็มันตอบโจทย์
ครับ ครับ ครับ
คนไทยของเราแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเข้าใจในในซีรีส์แบบนี้เพราะว่ามันเป็นความกังวลตั้งแต่แรกเนาะเพราะว่าด้วยความเนื้อหามัน
ครับ
ความสัมพันธ์หรือก็ตามมันขึ้นขึ้นลงลงมากอย่าง อี พีล่าสุดเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าคนดูเยอะเพราะว่าคนมาดูพ่อครูหรือเปล่า
เอ้
เพราะว่าพ่อครูเขาก็พูดอะไรรุนแรงคนก็อาจจะแบบ
ย เออเธอทำร้าย
อันนี้
สะดุ้ง
จิตใจไหมทำร้ายจิตใจน้องเขมไหม
อันนี้เหมือนตั้งธงมาแล้วตั้งแต่บ้านอะว่าจะมาว่าจะมาจุดประเด็นนี้อะ
เออว่าวันนี้จะตอบเรื่องนี้เออ
ไม่มีใครถามด้วยไม่มีใครถามด้วย
ก็เมื่อวานคุณได้ออกโรงไปแบบว่า
ครับ
อ๋อ
สัมภาษณ์กับพี่ๆแล้วไง
อ๋อ
อ่า
วันนี้ น้องเข็มยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงความรู้สึกเลย
แก้แก้ต่าง อ๋อ เออ
ขอโอกาส
แสดงว่าก่อนที่ซีรีส์จะ on เราก็มีความกดดันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะคนจะเข้าใจเนื้อเรื่องเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยความในตลาดไม่ได้มีซีรีส์ที่เป็นแนวนี้อะเนาะส่วนมากก็จะเป็นความเข้าใจง่ายซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากในไทยก็จะเป็นซีรีส์แนวแบบ
ครับ ครับ อืม
ดูแล้ว get เลยแบบว่าไม่ได้มีความแบบใส่พวกแบบ
ครับ
culture ลงไปเยอะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าแต่พอของเรามันมีทั้ง
ครับ
culture ทั้งความสัมพันธ์ทั้งแบบ soft power โอ้โหมันมีหลายหลากหลายองค์ประกอบมากเราก็เลย
ใช่ใช่
แอบกังวลว่าคนจะเข้าใจไหมแล้วการเล่าเรื่องที่มันไม่ได้เล่าลายเดียวหมายถึงว่าเกิดเหตุแล้วดำเนินไปต่อแต่มันเป็นเล่าปัจจุบันกลับมา
ครับ อ่า กลับมาอดีตชาติ
อดีตเดี๋ยวมีไปอนาคตแล้วเดี๋ยวฝันอะไรเงี้ย
แล้วกลับมาอะไรแบบนี้ใช่
ไปไหนอีกอะ
ฮะกลับมาปัจจุบัน
อ่าโอเค
อ่
เอออาจ
มัน
า
จะ
ก็เลยจะแบบเอ๊ะคนไทยจะเข้าใจไหม
ครับจะเข้าใจหรือเปล่า
เออ แต่เดี๋ยวจะมีไปไปดูร่วมกันกับแฟนๆในโรง
อ่า
ใช
เอ่
อี
อ
บัตร
พีเจ็ดฮะ
บัตรหมดเร็วมากเลยนะคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณที่ที่เข้ามา
ขอบคุณครับ
support พวกเราแล้วก็ อี พี เจ็ดเป็น อี พี ที่น่าดูพร้อมกันมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ยังยังไม่ได้ดูแต่เท่าที่แบบออกมาวับวับแวมแวมเนี่ยบอกเลยว่า
เออ
น่าน่าน่าดูมาก
เราสองคนก็ยังไม่ได้ดูเนาะ
ยังไม่ได้ดู
ไม่ดูอ๋อเดี๋ยวดูพร้อมกันกับแฟน
ครับ
เราดูพร้อมกัน
ๆรี
เราไม่
<laughs> react ของแฟนๆสำหรับ อี พี เจ็ดนี่ต้องเตรียมยังไง
อืม
จิกบ่อจิกหมอนหรือปิด
เออ
อันนี้หนูก็ไม่รู้ detail แต่ที่แน่ๆเลยคือมีน่าจะมีงานวัดชัวร์ๆตาม
ตาหรือยังไง
อ่า
ธีมของงาน ก็
อ่า
ใครที่ชอบเต้นชอบอะไรก็อาจจะใส่ชุดที่มันเหมาะกับการแบบโยกตัว
ครับ
อ่
ขยับตัวได้อะไร
อ่า
าเออพ่อครูจะนำเต้น
เงี้ยก็เตรียมมา
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ดูแล้วครับคนนี้เขาเป็นสายแดน
อาจจะเป็น
นี่คาดหวังเลยนะ
อีก character หนึ่งครับ
เออ
เรามีแบบ inspire ให้ชุดให้แฟนๆเราไหมว่าเฮ้ยเขาควรแต่งตัวมาดีก็มันอาจจะมีบางคนใส่ผ้าถุงผ้าถุง
ธีมครั้งนี้อาจจะเป็นธีมที่แบบม่วนจอยหน่อยอ่า อาจจะม่วนจอยอันนี้ spoil เลยไหมม่วนจอยหน่อย
เอ้ย มันก็ม่วนอยู่แล้วทุก อีพี
อ่า
แต่ว่าเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแฟนๆจะแต่งตัวแบบไหนเพราะว่าเขาเคยแต่งมาแล้วใน
ครับ
อี พี Premiere ใช่ไหมครับ
เอ อ
อี พี ศูนย์ แต่ว่าเราอยากเห็นว่า อี พี เจ็ด เนี่ยจะมีการพัฒนาองค์ประกอบหรือความพีคเนี่ยขึ้นไปอีกแค่ไหน
ครับ
แล้วพองานมันจัดในที่ที่มันเย็นเนี่ย ก็จัดเต็มได้เลยขอแค่ไม่บังคนข้างหลัง
อ่า
ข้างหลัง
อ่าใช่ใช่
ข้างๆอะไรเงี้ยอย่าบดบังศักยภาพกัน
อย่าบดบังคนข้างหลัง
อืมใครอยากแต่งอะไรเต็มที่เลย
แค่นั้นพอ ได้เลยก็ให้อยู่ในความเป็นอ่าเขาเรียกว่าความเหมาะสมของกาลเทศะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ขอให้ครีเอทีฟด้วยอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะกลับกลับมาที่พี่หกนิดนึง
เออ ครับ
คุณใจร้ายกับเขามากเลยนะคะ
พ่อครูพลันเหรอฮะ
น้ำปิงจังหวะนี้แล้วแหละที่เราจะได้ระบายความในใจ
จริงๆมันมันเป็น character ของพ่อคร
อูืม
ลึกๆเขาก็เขาก็มีความห่วงใยแหละเออเป็นคนแบบ ปากร้ายแต่ใจดี
เออจริงไหม
ครับผม
น้ำปิงอยากพูดอะไรไหมคะน้ำปิง
คือน้ำปิงคงพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างเต็มทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มอะนะครับก็ไม่ได้มีแค่น้ำปิงแต่ว่าพี่ๆชาวเน็ตก็พูดแทนไปหมดแล้วเราก็เห็นใจเขามากๆว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยแบบอย่าว่าพี่เขาเลย
โดนหยุมหลังเหรอ
ลูกเขยคนโปรดเหรอ
แต่ คนโปรดเลยคนนี้ตอนนี้คุณแบบว่า
เออ
ลานจอดเต็มไปหมด
เออ
แล้วตอนนี้เขาถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมกับสมาคม
เออ
เออ
พระเอกโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพลันด้วยนะครับ
พระเอกโบ ขอบคุณครับ
อย่างไม่ใช่แค่คนดูในไทยค่ะ เรามีคนดูในต่างประเทศด้วย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเขมจิราของเราจะเป็นเหมือนตัวแทนซีรีส์วายไทยในสายตาคนต่างชาติยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหอันนี้เป็นเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยฮะเพราะว่าล่าสุดเห็นพี่ๆอ่าชาวต่างชาติเริ่มออกมาทำคอนเทนต์กันที่เป็นรูปแบบรูปพ่อครูอะไรแบบนี้แล้วเป็นรูปแบบนั่งนั่งแบบ
นั่งอยู่กลางนิวยอร์กแล้วแบบ
ยก ใช่แบบยกมือไหว้
ไปไกล
community กัน
อะไรแบบเนี้ย
แล้วทุกคนคือทำถึงมาก
แล้วแบบทุกคนแบบเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอ่ะแบบการไหว้การแบบการนั่งการแบบ คือทุกองค์ประกอบมันมันมันถูกนำเสนอโดยแบบคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ที่อย่างน้อยแบบเขาได้รู้จักแบบประเทศไทยได้รู้จักเขมจิราอะไรแบบนี้ใช่
ค่ะน้องถ้าอย่างนั้นฝากละกันครับผมฝากแฟน
ก็ฝากนะครับใน อี พี หก ที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับเทรนด์ที่ไปแตะถึง สอง ล้านนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ
ครับ
มันเกินความคาดฝันขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วก็ยอดยอดวิวยอดดูที่มัน new high ขึ้นไปอีกเนี่ยพวกเราขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อทุกสื่อที่
ขอบคุณครับ
คอยช่วยเราเลี้ยงกระแสคอยช่วยบอกต่อพวกเราตลอดนะครับขอบคุณมากจริงๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ฝาก อี พี เจ็ด ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะครับก็อยากให้รอดูรวมถึง อี พี ต่อๆไปจนถึง อี พี สิบสอง นะครับก็น่าจะมีอะไรให้ติดตามเยอะแล้วก็เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันซีรีส์เขมจิราต้องรอดไปสู่ระดับโลกกันนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ